คณะวิทยาการจัดการ ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา 2564 คณะวิทยาการจัดการบริหารงานภายใต้ปรัชญา สร้างสรรค์พลังปัญญาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น วิสัยทัศน์ ผลิตบัณฑิตที่เป็นเลิศทางวิชาการ พัฒนาท้องถิ่น เพื่อก้าวไกลไปพร้อมประชาคมอาเซียน พันธกิจของคณะวิทยาการจัดการเพื่อการบริหารงานที่มีคุณภาพประกอบด้วย พันธกิจที่ 1 ผลิตบัณฑิตให้มีความรู้คู่คุณธรรม เชี่ยวชาญการปฏิบัติ มีทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีความรับผิดชอบและสำนึกในความเป็นไทย พันธกิจที่ 2 ผลิตงานวิจัยหรืองานสร้างสรรค์และเผยแพร่องค์ความรู้สู่ชุมชน พันธกิจที่ 3 บริการวิชาการเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจที่ 4 ทำนุบำรุงสืบสานศิลปวัฒนธรรมและเชิดชูภูมิปัญญาท้องถิ่น คณะวิทยาการจัดการบริหารงานโดย ดร.บรรจบพร อินดี คณบดีคณะวิทยาการจัดการ อาจารย์ธนพร เพชรรินทร์ รองคณบดีฝ่ายประกันคุณภาพการศึกษาและบริการวิชาการ อาจารย์วิยดา พลชัย รองคณบดีฝ่ายวิชาการ อาจารย์สุภลักษณ์ ฉินประการ รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา คณะวิทยาการจัดการเปิดสอนในระดับปริญญาตรี โดยมีอาจารย์ผู้สอนดังนี้ หลักสูตรบริหารธุรกิจสาขาวิชาการจัดการ ดร.ณัฐยา ชุ่มบุญชู ประธานหลักสูตร อาจารย์มรกต โกมลดิษฐ์ อาจารย์มัทนียา พิทักษ์ชูโชค อาจารย์รัญชิดา ดาวเรือง หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อธุรกิจ อาจารย์วิยดา พลชัย ประธานหลักสูตร ดร.ธงชัย เหมือนชู ดร.ณรงค์ พันคง ผู้ช่วยศาสตราจารย์มาลินี คำเครือ อาจารย์สุภาพร พรหมโส อาจารย์พิสาร คงเอียด อาจารย์นิรุต จรเจริญ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาการตลาด อาจารย์สุภลักษณ์ ฉินตระการ ประธานหลักสูตร อาจารย์ฝนนนทโกวิท ดร.บัลลังก์สันทัด อาจารย์สายสวัสดิ์ธนภูมิ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาธุรกิจการค้าสมัยใหม่ อาจารย์จิราพรบัวพวง ประธานหลักสูตร หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมบริการการท่องเที่ยว ดร.เสกสิทธิ์ปักศรี ประธานหลักสูตร ดร.บรรจบพรอินดี ดร.ณัฐวุฒิวิทา อาจารย์สายใจรัตนสัจธรรม อาจารย์สุภกิจจงศักดิ์สวัสดิ์ อาจารย์รัฐิตยาหิรัญหา อาจารย์สอนเพชรยิ่งมี อาจารย์ชนกนันท์นราแก้ว หลักสูตรบัญชีบัณฑิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์สิริรัตน์เชงเสง ประธานหลักสูตร ดร.ทิตตาภาปานบ้านเกร็ด อาจารย์สิริพรห้วยแก้ว อาจารย์บุษรินทร์แสงสว่าง อาจารย์จิรัชยาศิลป์สัตยาวงศ์ หลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาสื่อใหม่และมัลติมีเดีย รองศาสตราจารย์ดร.ติกาลังสุขกุล ประธานหลักสูตร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พัชรณัฐไทยนุ่นภา อาจารย์ธนพรเพชรินทร์ อาจารย์ทวีพรโตวนิช อาจารย์พัชรินทร์บุญสมทบ ระดับปริญญาโท หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สัญชัยกิติยานันท์ ประธานหลักสูตร หลักสูตรบัญชีมหาบัณฑิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ขวัญนรีกล้าปราบโจร ประธานหลักสูตร ดร.ทิติพรพระโพ อาจารย์สร้อยเพชรลิศนิ ภายใต้การดำเนินงานของคณะวิทยาการจัดการ ได้พัฒนาศักยภาพให้กับนักศึกษา ในด้านทักษะวิชาการและทักษะวิชาชีพ จัดกิจกรรมเสริมทักษะทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน คณะวิทยาการจัดการพร้อมที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สร้างบุคลากรที่มีคุณค่า เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น